ครับผมในกรณีฝาแตก นะครับฝาสูบแตกเนี่ยน้ำมันเครื่องจะผสมกับน้ำนะครับเราต้องถอดล้างนะครับพวก oil oil น้ำมันเครื่องนะครับพวกกรองพวก oil แล้วก็คันนี้นะครับก็เปิดอ่างล้างนะครับถอดฝักบัวมาล้างถอดอะไรมาล้าง แล้วก็น้ำมันเนี่ยนะครับเราก็จะถ่ายทิ้ง โอเคครับก็มาแล้วนะครับประเก็นฝาสูบนะครับของนิสสัน เดี๋ยวเราจะไปดู ฝาสูบกันอันนี้ประเก็น นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝาสูบ ครับฝาสูบฝาสูบใหม่ ครับลูกค้าลูกค้านะครับใช้ของใหม่ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน โอเคครับ ครับหลังจากที่ประกอบฝาสูบขันฝาสูบเรียบร้อยนะครับก็ มาประกอบเฟือง ประกอบโซ่ นะครับโซ่ timing นะครับเดี๋ยวจะให้ดูโซ่ timing นะครับ อันนี้ ตรงข้อเหวี่ยงนะครับตรงข้อเหวี่ยงหนึ่ง นะครับพอข้อเหวี่ยงเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็จะ mark ตัวบนนะครับอยู่ด้านบน นะครับส่วน ฝาลูกเบี้ยวนะครับก็จะมีจุดสีดำนะครับจุดสีดำ mark ตรงไข่ปลาตรงนี้ ครับแล้วก็จุดสีเหลือง จะอยู่ตรงข้างล่าง นะครับ ข้อเหวี่ยงเหมือนกันจุดสีเหลืองจะอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็ตัวโซ่สีดำนะครับจะจะอยู่ตรงขีดตรง จุดอ่าเฟืองปั๊ม โอเคครับ โอเคครับก็ไล่ประกอบทีละอย่างนะครับท่อรวมไอดี นะครับรางเขามันเร็ว แล้วก็หัวฉีดนะครับอันนี้ก็เทอร์โบ ครับหลังจากที่พ่วงแบตติดเครื่องสตาร์ทไปรอบแรกนะครับแยกน้ำมันนะครับกว่าจะติดนะครับแล้วติดแล้วเดี๋ยวจะลองดับเครื่องแล้วติดดูอีกทีหนึ่ง อ่ะติดเลยครับ โอเคครับน้ำนิ่งไม่เดือดนะครับ น้ำไม่เดือดแล้วนะครับเปลี่ยนฝาสูบแล้วก็ประเก็นฝาสูบไป นะครับคันนิสสันนาวาร่า ครับเดี๋ยวเรา จะติดเครื่อง warm อีกทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับเช็คดูน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็ เช็คดูรอยรั่วต่างๆนะครับโอเคครับติดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนครับ ไฟไม่โชว์นะครับเดี๋ยวดูควันข้างหลัง ควันไม่มี นะครับ ครับผมในกรณีฝาแตก นะครับฝาสูบแตกเนี่ยน้ำมันเครื่องจะผสมกับน้ำนะครับเราต้องถอดล้างนะครับพวก oil oil น้ำมันเครื่องนะครับพวกกรองพวก oil แล้วก็คันนี้นะครับก็เปิดอ่างล้างนะครับถอดฝักบัวมาล้างถอดอะไรมาล้าง แล้วก็น้ำมันเนี่ยนะครับเราก็จะถ่ายทิ้ง นะครับตอนนี้เราเติมน้ำมันน้ำมันอ่า เพื่อที่จะล้างสิ่งสกปรกไปไปก่อนนะครับแล้วน้ำเนี่ยเราก็ต้องถ่ายทิ้งนะครับตอนนี้เราเราเราติดเครื่อง run-in ดูก่อน นะครับพอทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าน้ำตัวเนี้ยมันจะมาผสมกับน้ำมันเครื่อง นะครับ ล้างทำความสะอาดดีๆนะครับก่อนปล่อยรถลูกค้าไป โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับเพราะว่า ถ้าทำคลิปเดียวมันจะยาวไป นะครับ ระบบน้ำนะครับ เสีย เสียเวลาเสียเงินนิดนึงนะครับเช็คดูแลดูแลเกี่ยวกับระบบน้ำ นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเหมือนคันนี้ นะครับโอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ